เรียกป้าเลยผม
แบบจักรวาลตีปอกเสาเสื้อสูบนะครับ ใช้กับเครื่องกลึงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของลูกค้า อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ในชุดจะมี แบบจับคว้านตีปอกเสาเล็กนะครับ จะมีแบบแล้วก็มีชุดน็อต บูทนะครับ ใช้จับกับเครื่องกลึงนะครับ คว้าน ได้ทีละเยอะๆเลยนะครับ เวลาเราจะจับคว้านตีปอกแล้วก็รุ่นที่ใช้ได้ก็พวกเวฟ110 ไอพวกเวฟ100พวกสโคปปี้พวกนี้นะครับ มันจะเป็นแบบเสาเล็กนะครับ พวกนี้นะครับ ส่วนแบบเสาใหญ่จะมีชุดน็อต ตรงนี้นะครับ แล้วก็รุ่นที่ใช้จะมี Sonic CBR Mio KR PCX 150 พวก NMAX Wave 125 Mio Novo DAT NSR KR พวกนี้นะครับ ใช้กับเครื่องกลึงนะครับ จับคว้านตีปอก มันจะคว้านได้ทีละเยอะๆนะครับ เวลาเราใช้กับเครื่องกลึงคว้าน แต่เราใช้กับพวกเครื่องคว้านเสื้อสูบคว้านปอกออกคือมันคว้านได้ทีละน้อยนะครับ มีดจะกินได้น้อยแต่อันนี้กินได้ทีละ2 มิลก็ยังได้นะครับ
คุณครับป้า
ส่วนช่องทางการติดต่อทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง TBR Racing Tool ตามนี้เลยครับ แล้วก็เครื่องมือพิเศษที่ใช้ซ่อมรถยนต์รถจักรยานยนต์แล้วก็เครื่องยนต์ทางการเกษตรนะครับ พวกแบบจับฝาสูบทำวาล์วแกนปาดบาดูดข้อเหวี่ยงเข้าแข้งเครื่อง แกนปาดบาดอกหลบวาล์วแบบจับหลบวาล์วใช้กับสว่านแท่งมิลลิ่ง
ป้าไม่รู้จริง
เรามีให้เลือกหลายอย่างนะครับ
ๆอยู่ที่ไหน
สอบถามมาทางข้อความเพจอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างได้เลยครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็ไม่เคยแวะมาที่นี่เลย